สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่านค่ะ ตอนนี้แม่ศรีพามาดูมิ่งป่วนนะคะ ปุ่น เพิ่นป่วนเด้อค่ะเด้อ แม่ FC เอ้ย เข้ามาเบิ่งเด้อ เข้ามาเบิ่งมิ่ง พุ่นเห็นบ่ พุ่น มิ่งป่วนนะคะ มิ่งป่วน สวัสดีค่ะ หนึ่งคนแล้วนะคะ มาดูมิ่งกันสดๆ ตอนกลางวันตอนบ่ายๆ ได้กินน้ำแล้วเพิ่นก็ดีใจพุ่น ปึ๊บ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  พุ่น เอาโซ่พันโตเจ้าของแล้ว ป่วนจริงๆ ค่ะ ป่วนจริงๆ ดูสดๆ เลยค่ะ ขอบคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ บรรยากาศวันนี้ร้อน ร้อนมากค่ะ แม่ศรีก็ทำงานในบ้านนี่แหละ ไปตัดหญ้ามาแล้วก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ กุ๊กกุ๊กกุ๊กกัวอยู่ ก็เลยบ่มีเวลาปานใด ก็เลย คันมีเวลาก็เลยสิไลฟ์สดให้เบิ่งค่ะ เบิ่งมิ่งเด้อค่ะเด้อ พุ่น ผมดื้อบ่ครับ ผมป่วนบ่ครับ มาสวัสดีแม่ FC เร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห พุ่นน่ะ เบิ่งเอาเด้อแม่ FC เอ้ย เบิ่งเอา พุ่น ลูกชายเจ้า เพิด เพิด แสดงบทบาทสุดยอดเลย เล่นสดๆ เลยค่ะ เล่นสดๆ เลย ยับก่อน ยับก่อน หม่องก่อน อย่าดื้อ อย่าดื้อ มิ่งทำไร <laughs> มิ่งทำไร มิ่ง ผมเล่นครับ ผมป่วนครับ ใบไม้หล่นหลาย กวาดบ่หวาดบ่ไหวเลย ทั้งตาพริก ทั้งเช้า ทั้งเย็น ซอยกันค่ะ โอ้ย เบิ่งบรรยากาศสดๆ เลยค่ะเด้อ แต่ก่อนแม่ศรีก็บ่ได้ไลฟ์ดอก เพราะว่า นี่ส่วนมากก็เพิ่นมีแต่การไลฟ์อยากให้พี่น้องเบิ่งสดๆ เนาะ ก็เลยหัดเฮ็ดหัดทำนำเพิ่นค่ะ โอ้โห ม่วนบ่มิ่ง ม่วนบ่มิ่ง พุ่น จั่งซี้แล้วเด็กน้อย ไม่ไปโรงเรียนเหรอ เหรอเสี่ย บ่ได้ไปดอกค่ะมื้อนี้ <laughs> ก็สิคือวันศุกร์ เสาร์อาทิตย์ มื้อจั่งซี้ก็อยู่บ้าน โอ้ พู้น ผมแสดงแล้วเด้นี่ ผมแสดงให้แม่ FC เบิ่งแล้วเด้นี่ พู้น อันเพลงเขาว่าพระจันทร์แหว่ง อันนี้มิ่งหูแหว่ง <laughs> แม่เพิ่นเหยียบหูเพิ่นมื้อเช้านี่แหว่งออกมาหน่อยหนึ่ง <laughs> เพิ่น เอ้ย โชว์ล่ะค่ะ โชว์ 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 เออ โชว์ครับ โชว์ พู้นน่ะ เฮ็ดจั่งใดจั่งซั้น ได้ให้กินไปแล้วแต่รอบเช้า พ่อเปาแม่เจี๊ยบเขามานอนอยู่นี่เมื่อคืนนี้ แข่งนั่นเราค่ะ พ่อไปใส่ พ่อเปาก็ไปขายของ พ่ออ้วนนี่เย็นก็ไปร้อยเอ็ดนะคะ ไปหาซื้อผลไม้ด้วย ไปเอาของด้วยค่ะ เอ้า อีหยังจั่งซั้น หึ อีหยังจั่งซั้น เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งแม่ FC เบิ่ง เบิ่งใกล้ๆ บรรยากาศสดๆ เลยค่ะเด้อ โอ้ย ไม้กันสั่นก็สั่นอีหลี บ่กันเลย เบิ่งได้บ่แม่ FC เอ้ย สั่นบ่ ให้เบิ่งสดๆ นี่ แม่นสิหลับละบ่นี่ มองหันหลับไปจนว่าเกือบ 2 ชั่วโมง FC มาจากศรีสะเกษ เพิ่นก็มาแวะหา เพิ่นได้ยินเสียงรถจอด ปิดประตูปุ๊บ เพิ่นก็ลุก แหน่ <laughs> เบิ่งค่ะ เบิ่ง เบิ่งสดๆ เลยค่ะ <laughs> เพิ่นก็เจ็บบ่เจ็บ ก็คันแม่บ่อยู่แม่ไปตัดหญ้า พ่อเปาว่า เพิ่นลุกขึ้น แม่เพิ่นเหยียบได้หน่อยหนึ่งมา ปิออกหน่อยหนึ่ง เพิ่นก็ฮ้องอยู่เด้ บัดนี้แม่เพิ่นก็มาคลำหม่องนั่นล่ะ หม่องหูนั่นล่ะ โอ้ย ช้างจะแม่นคือคนเนาะ คลำดูดู แม่เพิ่นก็ได้คลำเบิ่งดู ให้กินน้ำให้เล่นน้ำแล้วเด้ค่ะนี่ เพิ่นจั่งมีแฮงถูแฮงไถอยู่นี่ ดูบรรยากาศสดๆ นะคะ นอนก็นอนซะ นอนลง นอนลง อ่ะ นอนลง นอนลงครับ นอนลง มิ่ง อย่ามาคั่วโทรศัพท์แม่เด้อ อย่ามาคั่วโทรศัพท์แม่เด้อ พุ่น น้ำครับ น้ำ น้ำครับ น้ำ ไม่สั่นค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ชัดจ้า ขอบคุณค่ะ แม่ศรีก็บ่ค่อยฮู้เฮ็ดปานใด <laughs> กำลังหัด กำลังเฮียน โอ้ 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 อู้ ค่ะ เฮ็ดทางอีหยังน้อนี่น้อ ครับ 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 ตั้ม โอ้โห โตแสนรู้ ดูแลน้องค่ะด้วยนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ดูแลอยู่ค่ะ เพิ่นก็สุขภาพแข็งแรงอยู่ แล่นกุ้งลุย กุ้งลุย กุ้งลุย กุ้งลุยพุ้นน่ะ ขาหลังพุ้นน่ะ ตกแตก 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 อยากนอนก็นอนหลับซะลูก นอนให้หลับซะลูก นอนให้หลับ เสียงเบาแม่ศรีค่ะ ค่ะ ค่ะ เสียงเบาค่ะ โอ้ จ้า สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ละค่ะ ไม่ข้ามโฆษณา ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่ซอยเป็นแรงใจให้แม่ศรี มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปให้แม่ๆ FC เบิ่งค่ะ 2-3 เดือนมานี่ บ่เท่าใดค่ะ เบิ่งพายมิ่งแล้วสิพาไปเบิ่งพายพริก เห็นบ่ เห็นบ่ มาเบิ่งพายมิ่งต่อ ตาเป็นพี่น้องมิ่งว่า แต่ว่าแก้วตาปีมิ่งกำลังได้ 8 เดือน ตื่นถุง ลมพัดถุงขยะ กวาดบ่สะอาดดอกค่ะ ใบไม้หล่น กวาดทั้งวันหล่นทั้งวันเลย มีแต่ใบไม้เลย สงสัยหิวนม สิไปขอนมเพิ่นกินละมั้ง แม่ครับ มิ่งกินนมแน่ครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาชมนะคะ ดูมิ่ง มิ่งขอกินนม อากาศร้อน เบิ่งเลยค่ะ เบิ่งเพิ่นขอกินนมแม่เพิ่น นอนบ่หลับแล้ว กระวนกระวายเนาะ ต้องได้ดูดนมก่อนจั่งสินอนได้ นอนไปครั้งแรก ตอนนั้นเกือบ 2 ชั่วโมงแม่สิ <coughs> โอ้ เสียงดูดนม ตุ๊บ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  โอ้ หญ้าให้แม่ก่อนนะ ตั้งกล้องไปก่อน เบิ่งเด้อ แม่เอฟซี เอาหญ้าให้แม่เพิ่นก่อน เป็นจั่งใดเนาะ ครับ กิน กินหญ้าครับ กินหญ้า นมให้กินมัน ให้กินกล้วย แคนตาลูป แต่ว่าแม่เพิ่นนี่ ทั้งวันเลยแม่เพิ่น แล้วนะคะ ครับ ผมกินนมเยอะๆ อยู่ครับ <laughs> โอ้ย หวยออกแล้ว มันจักโมงแล้วนี่ ซื้อทันบ่ทันดอก คือแม่ก็บ่ฮู้คือกัน ขอบคุณแม่ FC นะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ลืมเข้ามา Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ พ่อเจี๊ยบแม่เป่า <laughs> แม่เป่า พ่อเป่า แม่เจี๊ยบก็กลับบ้านแล้วค่ะ <laughs> กลับไปขายของค่ะ อย่าลืมเข้ามา Subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ แม่ศรีขอออกจากนะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาหรือว่ามีโอกาสดีๆ เขาเล่นดีๆ ก็จะมาถ่ายทอดสดให้แม่ FC ดูต่อไปนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ